โอ้โหซื้อใหม่มาแล้วเหรอ พวกเก่านี้ผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย โอเคนะฮะ ก็สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Konosuba Fantastic Day กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ BAKA_Chanal นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูอีเวนต์ใหม่นะครับ ซึ่งตั้งแต่ต้นคลิปไปทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับว่ามันมีตู้ใหม่มาแล้ว เนี่ย ซึ่งผมไม่น่าจะเอานะครับ เพราะว่าก็แบบก็ไม่ใช่ตัว meta ของผม ก็แค่ตัวมายืนไว้ท้ายทีหลังเฉยๆชุดว่ายน้ำนี่ก็ไม่ได้แบบแปลกๆอะไรนะ มันก็ปกติดี แต่คนนี้สองนี่สิ เนี่ยน่าเอา <laughs> น่ารักดี Collecting on this summer beach นี่ต้องชุดว่ายน้ำของคนนี้ น่ารัก น่ารักมากๆ ชอบ ชอบ ชอบชุดว่ายน้ำของคนนี้อ่ะ น่ารักมาก ซึ่งก็ลุยด่านจนหมดแล้วนะ ก็ในส่วนทางด้านของนี่ก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับปลาฉลาม อีกแล้วเหรอ มันเกี่ยวกับทะเล มันก็ต้องเกี่ยวกับทะเลแล้ว ก็เป็นปลาฉลาม ด่านแรกก็ easy ซึ่งข้ามไปเลยดีกว่านะ ถ้าด่านแรกเราก็ผ่านไปอย่างง่ายดาย มันก็ easy เหลือเกิน ไปกันที่ด่าน hard เลยนะ ด่าน hard ก็ดูแบบน่าจะยากนะคาโรสบะอ้าวด่าน hard ผ่านไปแบบ easy น่าจะส่วนแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าด่าน Expert เนี่ย แล้วตัวเนี้ยมันตีแบบ area เยอะมากแบบ มันตีแบบ เอ โอ อี โคตรเยอะเลยอ่ะ ถ้าเกิดเราไปเราน่าจะโดน เอ โอ อี ตีตายนะ โอ้โห นี่คือคิดไม่ใช่จะไม่ให้เล่นเลยใช่ไหมนี่ตาสุดท้ายตายไปซะ นี่ไงตายไปซะ รู้กว่าจะผ่านได้ ผมแนะนำนะครับ เราเอาแค่ด่าน normal ก็พอนะ ไม่ต้องเอาด่าน hard หรอก เอาจริงนะแม่งโคตรเปลืองตั๋วเลยอะ ตอนนี้เหลือตั๋วก็เหลืออยู่อยู่อยู่นิดเดียว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีเวนต์มันก็แบบมีแค่เนี้ย เพชรมันก็ได้แค่เนี้ยมันจะเอาอะไรได้นะ นี่ไงโอ้โหคนนี้น่ารักน่ารักน่ารัก ชอบชอบชอบ ชอบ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 มากเลย ชอบมากเลย อืม อู้ เอ้ยมามา เอาเยอะเกินไปเหี้ย โอ้นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เฮ้ยไม่นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ เราได้ potion นี้เสร็จแล้วเราก็ไปเอาตรงนี้ นี่ไอ้พวกนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกคนต้องจำไว้เพราะมันในอนาคตเราอาจจะไปแลกอาวุธแรงๆได้ ขอใส่ชุดให้น้องก่อนหน่อย คัสตอม นี่ โอ้น่ารัก น่ารักมากดูน่ารัก น่ารัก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 ซึ่ง ใช้อะไรไม่ค่อยได้นะตัวนี้ ก็เอาไว้เป็นเอาไว้ดูเล่นๆเฉยๆนะแล้วครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นต่อไปได้หรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่มีอัปเดตเนื้อเรื่องเข้ามา ผมจะเลิกเล่นแน่นอน ถ้าเกิดมันไม่ยอมมีอัปเดตเนื้อเรื่องมาผมเลิกเล่นแน่จริงๆ ซึ่งก่อนที่ผมจะบอกก็คือ ไปเล่นอีเวนต์นี้กันได้นะครับ น้องเขาน่ารักมาก